สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วครับ เช่นเคยครับ ผมต่าย LOFT Modify ครับ เราอยู่กันที่ร้าน LOFT Modify รังสิตครับ วันนี้พาทุกท่านนะครับ ทุกคนมาชมผลงานอีกหนึ่งผลงานครับ เสร็จแล้วอีกหนึ่งคันครับกับ Ford Ranger ครับ คันนี้เป็นโมเดล เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ Max ครับ เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ Max ตัวใหม่ล่าสุดครับ ป้ายแดงจากจังหวัดตราดครับ คันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็พามาชมรายละเอียดครับ คันนี้รับรองว่าต้องว้าวครับ พอเห็นราคาเห็นงบประมาณแล้วต้องได้ขนาดนี้เลย ได้ขนาดนี้เลยเหรอ ต้องบอกว่าอย่างนี้ครับ กับสีดำครับดูๆแบบนี้ เดี๋ยวเราไปลงรายละเอียดกันดีกว่าครับ คันนี้กับงบประมาณ เดี๋ยวผมขอแจ้งงบประมาณก่อน คันนี้จบประมาณ สองแสนหกพัน นะครับ สองแสนหกหมื่น ดิ ขออภัยครับ สองแสนหกหมื่น บาทครับ ก็ถือว่าคอสไม่สูงเหมือนคันอื่นๆครับ ถือว่าลงตัวเลยทีเดียวสำหรับ เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ Max สีดำคันนี้ครับ จากจังหวัดตราดครับ คันนี้ก็ด้านหน้าครับ เปลี่ยนโฉมใหม่เลย ถอดของเก่าออกหมดครับ ของเก่าคือลูกค้าหมดทุกอย่างครับ ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ เปลี่ยนฝากระโปรงหน้าครับ เปลี่ยนกันชน เปลี่ยนกระจัง เปลี่ยนไฟหน้าหนึ่งคู่ครับ เราก็เปลี่ยนแก้มหน้าซ้ายขวา ทุกอย่างที่ใส่เข้าไปครับ จุดยึดอยู่ที่เดิมหมดทุกอย่างครับ ไม่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้นครับ นะฮะ คันนี้ก็อัปเกรดไฟหน้าเป็นของไฟ Alpha Lex ครับ จาก ยู เอส เอ หรือสหรัฐอเมริกาครับ custom by เล็ก F Sport ครับ พี่เล็กของเรานะครับ เมืองทองออโต้ซาวที่ภูเก็ตนี่เอง ด้านหน้าก็มีการเปลี่ยนไฟครับ แต่ถ้าว่าไม่เอาไฟแบบนี้นะครับ ไม่เอาไฟแบบนี้ก็มีไฟให้ครับ เป็นโคมไต้หวันครับ ก็ custom เรียบร้อยครับ เปลี่ยนคัตออฟเป็นขับขวาหมดนะครับ เป็นของบ้านเราครับ ด้านล่างก็นะครับ มีไฟ แอล อี ดี ครับ ตัวนี้เป็นทั้งไฟตัดหมอกและไฟเลี้ยวครับ ห้าดวงแจ๋ว ด้านหน้าก็มีโลโก้ มีไฟสิวนะครับ ไฟสิวเป็นไฟหรี่สามดวงนะครับ ด้านหน้า มา มาดูที่ฝากระโปรงหน้าครับ ฝากระโปรงหน้าตัวนี้ด้านบนสกู๊ปนะครับ สกู๊ปเราเจาะนะครับ เป็นชิ้นเดียวกันนะครับ ไม่ใช่สกู๊ปแปะ นี่ฮะมันมีชิ้นส่วนของแก้มครับ แล้วก็ตัวบันไดก็ยังเป็นของเดิมอยู่ครับ บันไดเป็นเอกลักษณ์ของเขาครับ เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ Max นะฮะ ดูด้านหลัง ด้านหลังเป็นตัวนี้เป็นชุดโปร่ง โปร่งครอบกระบะท้ายตัวเดิมนะครับ วัสดุทำจาก เอ บี เอส ครับ หนาสามมิลนะครับ หนาสามมิล ตัวนี้ไฟท้ายครับ ทรง เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ครับ จากค่ายวีแลนครับ ก็เอกลักษณ์ของเขาครับ ตัว U ตัว O แล้วก็ตัว E ด้านล่างครับ นะฮะ ด้านท้ายเพิ่มเป็นชุดครอบไฟท้ายครับเป็นแบบตัวหนังสือครับ ตัวนี้ก็กล้องมองหลังไม่มีครับ เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ Max ด้านหลังใส่กันชนเดิมได้ครับกับชุด Wide Body ของเราชุด เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ของเราครับกันชนเดิมก็ใส่ได้นะฮะก็อย่างที่บอกว่า คันนี้ไม่ได้เพิ่มกันชนเหล็กไม่ได้เพิ่มบันไดไฟฟ้าไม่ได้เพิ่ม accessory อะไรที่ใส่เข้าไปครับ ส่วนเรื่องของความสูง ความสูงด้านหลังลูกค้าอยากไม่อยากสูงมากครับค่อนข้างมืดครับเดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นดีกว่า ลูกค้าบอกไม่อยากสูงมากก็เลือก เลือกล้อเป็นล้อขอบยี่สิบครับงาน after market ครับยี่สิบคูณสิบสองลบสี่สิบสี่ครับ ส่วนยางก็ใช้ยางแอมครับ แอม เอ ที สามศูนย์ห้า ห้าสิบห้า อาร์ ยี่สิบครับ เลือกไซส์เหมือนของใส่ Everest เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ครับ ความสูงด้านหลังเดิมครับด้านหน้า ลอง spacer ที่หัวโช้คหนึ่งนิ้วครับก็เซตทรงจัดทรงให้มันดูออกมาประมาณนี้ก็สวยครับ สวยเลย น่าใช้งานปกติได้ได้ดีเลยล่ะ ช่วงล่างเขาให้มาดีแล้วครับ ให้โช้คฟ็อกมาก็ไม่ต้องเปลี่ยนอะไร ลอง spacer ด้านหน้าอย่างเดียวครับคันนี้ อย่างที่บอกครับงบประมาณ สองแสนหกหมื่น บาทเท่านั้นนะครับใครอยากได้ แบบนี้นะครับ ใครอยากได้แบบคันนี้ก็ สอบถามเข้ามาได้เบอร์โทรติดต่อครับศูนย์ เก้า สองครับ สอง หก ห้า หก เจ็ด เจ็ด แปดครับต่าย LOFT MODIFY ครับ แล้วก็เบอร์เจ้าสำนักครับเต้ LOFT MODIFY ศูนย์ แปด สี่ครับศูนย์ ห้า ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สอง เก้าครับเต้ LOFT MODIFY มีปัญหาสอบถามหรือ ข้อสงสัยตรงไหนครับโทรมาสอบถามกันได้หรือว่าจะมาดูรถตัวจริง นะครับเรามีรถ อยู่ที่ร้าน รถของลูกค้าที่เข้ามาทำก็มาเข้ามาดูก่อนได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็พอสมควรแล้วครับสำหรับคันนี้ยังไงขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ มีข้อสงสัยหรืออยากดูคลิปวิดีโอสวยๆครับฝากไว้ด้วยครับช่อง YouTube Channel ครับเข้าไปในช่องค้นหาครับ search search คำว่า LOFT MODIFY ครับ มีรถรีวิวรถสวยๆหลายๆคันครับอยากได้เป็นแบบอย่างคันไหนก็เข้าไปศึกษาก่อนได้ วันนี้ยังไงขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ